สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ว่าสิมาสาธิตมาเฮ็ดการหมัก หมักเหยื่อปลากดเด้อพี่น้อง มีพี่น้องถามมาว่า บอกสูตรอันหมักเหยื่อปลากดแน่ครับ นี่ครับผมไปซื้อมาแล้วครับเหยื่อปลากดก็ ที่ผมใส่ว่ามีหยังหลายครับมีแค่นี้ครับหมู เป็นหมูสามชั้นก็ได้แต่ว่านี่เป็นส่วนข้อหมูนะครับผมซื้อมาข้อหมู ที่มีมันมีเนื้อ มีมันเป็ดเหรอครับเป็นดีครับคันมีมัน หมูแล้วก็นี่ครับไข่ สองอย่างนี่ครับ แต่ว่าผมสิใส่ไข่ไก่ครับมันบ่มีไข่เป็ดคันไข่เป็ดนี่สิดีครับพี่น้อง ผู้ใดมีไข่เป็ดใส่ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดสีข้าวครับสีข้าวดี แต่ว่าผมบ่มีไข่เป็ดนะครับผมก็เลยเอาไข่ไก่มา สองอย่างนี่แหละครับ แค่สองอย่าง ที่ผมใส่นี่บ่มีพลาดครับ มามาทำการ หมักเลยครับ ใส่กล่องนะครับ ใส่กระปุกใส่หยังก็ได้ครับ มีอันใดก็ใส่อันนั้น นะตอกสองหน่วยก่อนครับ คันว่ามันแห้งเกินไปก็ใส่สามครับเดี๋ยวใส่สองไว้ก่อน ตีไข่ครับผม ตีไข่ให้แตกนะพี่น้อง ผู้ใดมีไข่เป็ดเอาไข่เป็ดครับดีที่สุดครับมีข้าวไข่เป็ดมีความข้าวดี ตอกไข่เสร็จ นะพี่น้องทำการหั่นหั่นหมูเด้อ นะพี่น้องมานี่มาเริ่มหั่นกัน วิธีการหั่นครับ หั่นบ่ต้องตอนใหญ่เด้อพี่น้องหั่นชิ้นน้อยๆครับ ให้พอดีกับ เบ็ด เบ็ดของผมนี่ ใส่เบ็ดโฟมครับเบ็ดป้อม เป็นเบ็ดกะไอ้ตา ตาดาวเบอร์เบอร์สิบสี่ครับพี่น้อง สิพอดีครับปากปลากดเลยครับเบอร์สิบสี่ คันเบอร์สิบสามสิบสองนี่สิใหญ่โพดครับ เอาเบอร์สิบสี่เด้อพี่น้องคันคันสิใส่เบ็ดปลากดครับ เบ็ดตาดาวเด้อครับ นี่ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ต้องหั่นหน่อยๆอีกครับนี่ สาม สี่ หก นี่พี่น้อง ชิ้นประมาณนี้แหละครับชิ้นน้อยๆอ๋อจ๋า สาวหลาครับพี่น้องสาว อ่าอ่าอ่า นี่ชิ้นประมาณนี้เด้อพี่น้อง หน่อยก็นิ้วมืออยู่ เพราะว่าหมักไปเดี๋ยวเวลาใส่มันก็สิมันก็สิตึงออกมันสิบวมออก นี่แหละครับ ชิ้นน้อยๆนี่ประมาณนี้ นี่แหละครับ ถิ่มลงไปหลดใส่ไข่ไปเลย ไม่ยากครับแค่นี้แหละพี่น้องนี่ นี่ครับ แค่นี้ ถิ่มลงไปในไข่ อาหั่นไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง ส่วนนี้ถือดีครับปลาสิติดดีนี่มีเนื้อติดติดมันครับ เนื้อติดมัน บ่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะพี่น้องหั่นชิ้นน้อยๆ ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ล่ะสิถือดีครับ เอาไปเฮ็ดมึงเด้อพี่น้องบ่มีพลาดครับผมไปใส่นี่ เช้าละห้าหกโลเจ็ดโลครับ ปลากดใส่น้ำหนองน้ำห้วยแล้วครับหม้องใดมีปลากด ตายหมดครับเรียบร้อยคันมีปลากดเด้อพี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดสูตรนี้ล่ะครับแต่ว่า หมักแล้วอย่าไปใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้อง เอาข้างเอาออกเอ่อเอาเอาแช่ไว้จังซี่ล่ะเอาใส่ไข่แช่ไว้นี่หมักไว้นี่จัก มื้อหนึ่งคืนหนึ่งล่ะครับบ่ต้องเอาแช่ตู้เย็นเด้อครับ ก็ว่าสมมุติว่าเราสิใส่ ใส่มื้ออื่นเนาะครับมื้ออื่นตอนแลงจังซี่ ถ้าหมักถ้าเราหมักตอนเช้ามื้อนี้สิพอดีครับหมักตอนเช้ามื้อนี้ จนฮอดแลงฮอดข้ามคืนเช้ามื้ออื่นแล้วก็แลงของมื้อต่อไปเอาไปใส่พอดีครับผม มื้อหนึ่งคืนหนึ่งแหละครับหมักบ่ต้องใส่ตู้เย็นครับ กลิ่นเพิ่นสิพอดีเลยครับกลิ่นไข่ก็สิออกเน่าๆแหน่หมูก็สิออกเริ่มมีกลิ่นแหน่ครับกลับมาเปิดออกแมงวันแตกบ่มาโลดละ นี่แหละครับถือดีครับพี่น้องใส่นี่บ่มีพลาดครับ แล้วก็บ่ต้องย้านเหยื่อหล่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ บ่ต้องย้านหล่อนเพราะว่าสูตรส่วนนี้เพิ่นสิหล่อนยากสิมีหอยมากินมาจ่ออยู่แต่ว่าบ่มีหล่อนครับ เดี๋ยวผมหมักแล้วกันครับผมหมักหั่นแล้วหมักแล้วเดี๋ยวจังไว้มาเบิ่งอีกเนาะ นี่ครับพี่น้องทำการหั่นเรียบร้อยครับผม หั่นได้ หั่นไว้สี่ร้อยน้อยๆครับสี่ร้อยกว่า เพราะว่าเบ็ดมีอยู่สองร้อย สองร้อยน้อยๆนี่แหละครับ เบ็ดปอมโฟมผมนะครับมีอยู่สองร้อย สองร้อย เท่าใดดอกบ่ได้นับจักเที่ยแต่ว่าก็ใส่บ่เคยเบิดดอกพี่น้อง ก็เลยหมักไว้สี่ร้อยกว่าหลังไปสี่ร้อยกว่าชิ้นนี่แหละครับ ไปเพื่อ เพื่อยามเพื่อได้ยามเนี่ยครับพี่น้องคนให้เข้ากันก่อนครับ ได้ที่แล้วก็ปิดฝาไว้ เอาตั้งไว้ซื่อๆล่ะพี่น้องบ่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ มื้อหนึ่งคืนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไปใส่เลยครับผม แค่นี้แหละครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่ บ่มีหยังหลายครับมีแต่หมูกับไข่ เสร็จนี่ยังเหลืออยู่ครับเหลือชิ้นหนึ่งอยู่ ไว้มัดไหม ใส่ตัวหน้าครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเด้อครับสูตรนี้ มีแต่ไข่กับหมูเหรอ รับรองบ่พลาดครับผมไปใส่ยามใดบ่เคยพลาด ได้ทีละห้าหกโลเจ็ดโลก็มี ปลากด หม้องใดมีปลากดเอาไปใส่เลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เอาลองเฮ็ดใส่เบิ่งครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปใส่ให้เบิ่ง ใช้ใส่พี่น้องได้เบิ่งว่าสิหมานส่ำใดสิได้จักโล ติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ